วันนี้จะป้ามากินหมูจุ่มกลางเวียงเชียงใหม่ครับเขาว่าร้านนี้ร้านเด็ดครับเอาไปพ้อกัน เฮาก็นึกว่าเป็นร้านหมูจุ่มธรรมดาครับแต่จริงๆแล้วเป็นร้านที่มีเมนูที่น่าสนใจหลายตัวเลยนะครับดูน่าทานวัตถุดิบดีโดยเฉพาะใครสายเนื้อไม่ควรพลาดเลยกับร้านนี้และรสชาติแซ่บไม่เกรงใจใครแล้วเราชอบบรรยากาศที่นี่ครับเหมาะกับการนั่งชิลๆช่วงแลงๆกับเพื่อนหรือจะมาดินเนอร์กับแฟนก็ได้ครับส่วนใครโสดมาคนเดียวก็ไม่มีปัญหาครับเพราะกินคนเดียวก็อร่อยได้กับร้านนี้เลยครับสมพงษ์กลางเวียงชื่ออย่างเท่ครับพิกัดใกล้วัดเจดีย์หลวงตามนี้เลยเมนูนี้ตอนแรกว่าจะไม่สั่งครับเห็นโต๊ะข้างๆสั่งมาครับอดใจไม่ไหวกับเซตปรองดอง290 บาทที่มีแซลมอนดองกุ้งดองเต็มจานแบบนี้ครับ texture น้องคือหนึบหวานกำลังดีส่วนเมนูนี้มาแล้วไม่สั่งถือว่ายังมาไม่ถึงนะครับคือเซตจุ่มที่ร้านเขามีทั้งเซตหมูและเซตเนื้อนะครับวันนี้เราเลือกเป็นเซตหมูใครไม่ทานเครื่องในสามารถแจ้งพนักงานได้เลยแล้วคืออยากกินลิ้นวัวด้วยก็เลยจัดมา1จานครับผมส่วนน้ำซุปเราว่าเข้มข้นมากครับเผ็ดผสมหวานหอมกลิ่นสมุนไพรอันนี้ขอยกให้เป็นเมนูโปรดเลยครับกับลิ้นวัวตุ๋นโอ้โหพระเจ้าคือนุ่มเปื่อยกำลังดีครับและกลิ่นหอมเครื่องตุ๋นคือเตะจมูกเลยแล้วเขาไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับผมทานคู่กับข้าวสวยคือนิพพานได้เลยและนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีเมนูแนะนำอีกหลายตัวเลยนะครับไปลองชิมกันได้ตบท้ายด้วยเมนูไอติมกะทิเมลอนกับไอติมกะทิข้าวเหนียวมะม่วงครับดูจากหน้าบิลลี่ก็คงรู้ว่าชอบมากๆร้านเขาเปิดช่วงเย็นนะครับเวลาตามนี้เลยเราสามารถจอดรถได้ที่โรงแรมอโนดาตนะครับผมมีค่าจอดรถ40 บาทเอามาแลกที่ร้านได้